เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V นั่นเองนะครับผม โดยในวันนี้ผมจะทำการรีวิว skin ระดับสีม่วงของลูกแก้วลูกล่าสุดอีกหนึ่งอันที่เหลืออยู่ ซึ่ง skin นั้นจะเป็นของ Hunter ฮะที่มีชื่อว่าแม่มดแห่งความฝันนั่นเอง รูปร่างหน้าตาและธีมของเขาเนี่ยเป็นเหมือนปีศาจในชนเผ่าอะไรสักอย่างฮะเป็นทางด้านของครึ่งคนครึ่งงูนะครับผม แล้วก็มีลูกสมุนหรือว่าสาวกของเขาเนี่ยเป็นเด็กหญิงสาวนั่นเองนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆของ skin นี้กันบ้างฮะ skin นี้ฮะจะออกมาในโทนสีเทาๆขาวๆฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวอมฟ้านะครับผมทรงผมของแม่งูฮะจะเป็นผมถักเปียส่วนลูกงูเนี่ยเป็นเหมือนม้วนๆอยู่ที่ผมนะครับผมแล้วก็มีการถือไม้เบสบอลด้วยฮะทางด้านของลูกงูนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภายในเกมฮะว่าตัวนี้จะมีความโหดขนาดไหนแต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับผม แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาฮะของนางงูพิษหรือแม่มดแห่งความฝันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของผมเนี่ยบังเอิญไม่ได้เอาทางด้านของเครื่องประดับออกนะฮะเป็นเครื่องประดับเกล็ดหิมะนะครับผมติดอยู่ที่บริเวณเอวด้านหลังนะครับผมจะทำให้มีเอฟเฟกต์ของหิมะเกิดขึ้นด้วยนะฮะตรงนี้เราเจอกับเจ้าโจรฮะเดี๋ยวเราจะสาบเจ้าโจรกันก่อนฮะเพื่อเรียกทางด้านของร่างกาฝากฮะแล้วร่างกาฝากเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยสลับร่างกันก่อนมีการส่องไฟเข้ามาฮะจังหวะนี้ยังไงฮะต้องวิ่งหลบกันนิดนึงนะครับผมเจ้าโจรยังส่องไฟแล้วโดนตบไปก่อนหนึ่งทีครับผมวิ่งติดก้อนหินบริเวณด้านหน้าฮะแล้วเดินมาเรื่อยๆแล้วตรงนี้มันกำลังจะเกินอาณาเขตนะครับผมเดี๋ยวเราต้องสลับทางด้านของร่างแม่งูให้เดินมานิดนึงครับผมไม่งั้นเราจะหลุดการ control นั่นเองแล้วไล่ตามกันต่อรอยเท้ายังคงชัดเจนอยู่แถวนี้เราเห็นอยู่แวบๆอยู่ไกลๆตรงนู้นฮะขยับแม่งูกันอีกหนึ่งรอบครับผมเอาละฮะสองตัวดักกันอยู่ตรงนี้เจ้าโจรจะหนียังไงแล้วไล่มาจังหวะนี้เราตกไปเรียบร้อยครับผมร่วงเป็นคนแรกฮะเจ้าโจรโควิด -19 นั่นเองฮะจับอุ้มขึ้นมาแล้วครับผมเก้าอี้อยู่ไม่ไกลกันมากฮะเดินกันมาก่อนฮะแล้วตรงนี้จับตั้งมัตตาสั่งบนเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วคนอื่นๆล่ะครับอยู่ตรงไหนกันบ้างฮะเดี๋ยวเราปล่อยลูกงูให้เฝ้าอยู่บริเวณตรงนี้กันด้วยฮะแล้วด้านหน้าของเราเหมือนจะเป็นทางด้านของราชินีน้ำหอมฮะปล่อยเจ้าหมาน้อยจิมมี่กันไปก่อนนะยังไงฮะจะเข้าหรือเปล่ายังไม่ไกลครับผมยังเงอะเงอะเงินเงอะแล้วกลับไปที่เรียบร้อยครับผมจะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่าฮะมาแล้วก็สาบโอมหาละรวยแล้วครับผมวางทางด้านของลูกงูกันไปก่อนแล้วไล่ตามจี้ตูกันมาจังหวะนี้จะช่วยได้หรือเปล่าฮะแล้วจิมมี่กัดขาอยู่แล้วตรงนี้ตกไปก่อนจิมมี่หลุดแล้วครับผมแล้วก็ต้องสลับร่างงูมาอีกหนึ่งตัวแล้วตกไปอีกหนึ่งทีครับผม โดน damage กันไปนะครับผมคราวนี้ต้องไล่กันต่อแล้วฮะจะหนีไปไหนเจ้าโจรน้อยฮะยังมีการส่องไฟฉายอยู่ฮะสำหรับโควิด -19 ฮะตอนนี้เราสลับร่างลูกงูให้มาล้อมกันไว้ฮะแล้วก็สลับอีกหนึ่งร่างครับผมยังไงฮะจะหนีไปไหนเจ้าโจรตรงนี้ต้องทำลายไม้กันไปก่อนฮะเหมือนจะมีคุณหมอนะฮะด็อกเตอร์นะฮะมา support อยู่ใกล้ๆฮะชุดค่อนข้างจะคล้ายคลึงกับตัวลูกงูเหมือนกันนะฮะสำหรับ skin นี้ เดี๋ยวเราวางหมาน้อยจิมมี่กันก่อนแล้วไล่ตามจี้ตูดกันไปฮะอยู่ตรงไหนคุณหมอมีการเต้นระบำชาวเกาะกันด้วยกระโดดข้ามมาแล้วกระโดดข้ามกลับไปฮะจิมมี่ยังไงฮะยังมีการโดดกันอยู่ฮะเจ้าโจรแล้วก็คุณหมอจังหวะนี้กัดเข้าไปแล้วฮะโดนขาด้านขวาของเจ้าโจรแล้วลูกงูฮะสลับลากกันมาตรงนี้นะครับผมกระโดดตามมาแล้วก็ตบเรียบร้อยฮะรวบไปเลยฮะจะเป็นเฟสที่2แล้วครับผมเครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้ว2เครื่องฮะ ต้องเร่งมือนิดนึงแล้วเจอคุณหมออย่างนี้ต้องสาบคาถามหาระรวยไปก่อนฮะ วางร่างกาฝากไปก่อน แล้วตรงนี้เหมือนจะมีทางด้านของราชินีน้ำหอมฮะ พาโซนพาดักไปก่อนนะครับผมเอาละฮะแล้วตรงนี้เรามาเอาทางด้านของร่างกาฝากครับทำการจับมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นั่นเอง โอเคมาตาสั่งเรียบร้อยฮะเป็นเฟสที่2ฮะแล้วเอาตัวมา support มาเฝ้าเพิ่มเติมฮะ สำหรับตัวแม่งูเนี่ยหรือแม่มดแห่งความฝันเนี่ยเป็นตัวที่โซนค่อนข้างดีมากๆนะแต่อาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็แยกประสาทสัมผัสดีๆหน่อยฮะตรงนี้เราเห็นออร่าของคุณหมอแล้วฮะคุณหมอจะกระโดดหรือเปล่าฮะตรงนี้แล้วมีนักมายากลอยู่ใกล้ๆแล้วครับผมแล้วแล้วจังหวะนี้ตีไปโดนเก้าอี้ฮะแล้วไล่มาตบไปอีกหนึ่งทีครับผมเป็นทางด้านของนักมายากลฮะหรือ magician ฮะ โดนกันไปนะครับผมแล้วตรงนี้สลับร่างลูกงูมาอีกหนึ่งรอบไล่ตามจะเอาเจ้าโจรให้ได้ฮะจะได้หรือไม่ได้กระโดดเข้าไปแล้ว ตีเป็น Terror Shock ไปเลยนะครับผมแล้วก็โดดข้ามไปฝั่งนู้นฮะสลับร่างมาเป็นร่างแม่งูฮะแล้วรอดักอยู่บริเวณตรงนี้แล้วเห็นแล้วครับผมล้มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเรียกลูกงูแล้วกันฮะจับลูกงูเอาไปแขวนเขาก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตีฟโควิด -19 นั่นเองแล้วตรงนี้แหมวิ่งวนเวียนกันเหลือเกินไม่มีความเกรงกลัวฮะเดี๋ยวเราสาบกันไปก่อนนะครับผมสาบเพื่อจะมีลูกงูเพิ่มเติมเข้ามาฮะส่วนตรงนี้ฮะเอาลูกงูอีกหนึ่งตัวฮะจับทางด้านของเจ้าตีมฮะเราจับนักเก้าอี้กันเลยนะครับผมเรียบร้อยฮะบอกเลยว่าบินแน่นอนแล้วตรงนี้สลับร่างลูกงูกันมายังไงครับผม magician แล้วกดทางด้านของกระทานักมายากลได้ทันท่วงทีนะฮะ แล้วมาเจอตรงนี้คุณหมอสาวสวัสดีครับผม ปักทางด้านของเจ้าจิมมี่ไปก่อนแล้วกัดขาเข้าไปแล้วนะครับผมจากนั้นฮะเดี๋ยวเราจะเรียกร่างลูกงูมาฮะเพื่อทำการโจมตีนั่นเองนะครับผมอยู่ตรงไหนเหมือนจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับผมเดินมาแล้วคุณหมอรอยเท้าไม่เจอแต่เจอตัวเลยครับผมอยู่บริเวณด้านหน้าจิมมี่ยังคงกัดขากันอยู่ฮะลูกงูเข้ามาแล้วตบไปก่อนหนึ่งทีฮะจิมมี่หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะต้องวางจิมมี่เพิ่มอีกหนึ่งตัวฮะนี่คือความโกงของลูกงูที่มีหลายตัวฮะกัดขาไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วลูกงูก็ตามกันมานะครับผมตรงนี้คุณหมอจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าบอกเลยว่ารอดยากมากๆจะวิ่งออก area ยังไงฮะคุณหมอยังวนกันอยู่แล้วตบรวบไปที่เรียบร้อยฮะเพื่อนๆลองสังเกตดีๆฮะชุดคุณหมอกับชุดลูกงูเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะการแต่งเนื้อแต่งตัวคล้ายๆกันนะครับผมจะวางไปที่เรียบร้อยฮะแล้วก็เอาลูกงูฮะที่เป็นร่างกาฝากเขาไปยืนเฝ้าใกล้ๆนะครับ ขยับทางด้านของแม่งูฮะหาทางด้านของผู้รอดชีวิตคนต่อไปตอนนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้ว3เหลืออีก2เครื่องฮะ สลับร่างกันนิดนึงนะครับผมเพื่อหาออร่าหาโอ้โหแล้วรอยเท้าอยู่บริเวณตรงนี้เฝ้าเครื่องกันก่อนเลยครับผมแล้วเจอแล้วฮะทางด้านของเมจิเชียทำการสาบร่างกาฝากกันไปก่อนสลับร่างลูกงูกันมาฮะยังไงจะช่วยได้หรือเปล่าจะช่วยได้หรือไม่มีการหายตัวแล้วตบไปก่อนแล้วมันไม่โดนตบอีกหนึ่งทีแล้วไปโดนทางด้านของเมจิเชียนะครับผมนักมายากลร่วงไปแล้วแล้วจับขึ้นมาก่อนฮะแล้วจับนั่งเก้าอี้กันไปเลยนะครับ เอาละฮะสลับลูกงูกันมาแล้วตรงนี้เจอแล้วครับผมเป็นคุณหมอสาวของเราฮะไล่ตามกันไป area อยู่ไม่ไกลมากฮะมีการเปลี่ยน spell กันไปก่อนตอนนี้เราจะใช้แฟลชเราจะใช้ blink แล้วไล่ตามจี้ตูกันมายังไงฮะคุณหมอจะรอดหรือเปล่าแล้วตีจังหวะนี้ไม่โดนนะทางด้าน MOBYDICK แล้วเราก็แฟลชมาตีอีกหนึ่งรอบครับบอกเลยว่าเรียบร้อยแน่นอนนะครับผมเอาละฮะจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีฮะ เดี๋ยวหาอีกหนึ่งคนกันก่อนนะครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วเจออยู่ตรงนี้แล้วฮะเป็นราชินีหอมในชุดแต่งงานสีขาวจั๊วเลยครับผมพับมาอย่างนี้บอกเลยว่าบินเข้ามาก็ตีได้แน่นอนฮะแล้วร่วงไปเลยแล้วเก็บสีแน่นอนฮะสำหรับเกมนี้ โอ้โหแล้วนี่ก็คือเป็นการรีวิว skin นะครับผม สำหรับทางด้านของแม่มดแห่งความฝันนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ